มีต้อนรับ บุคคลผู้ใจสูงทำสูงอยู่ แต่ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้หวังว่าจะต้อนรับใครแต่เป็นของมีอยู่ เรียกว่าข้อวัดปฏิบัติปัญญาวัด ปัญญาวัด มัคคปัญญาวัด สติวัดปัญญาวัด สมาธิวัด ศีลวัดปฏิปทาวัด นายโคบาล ต้อนโคเข้าคอก ประจำวัน แก่เก็บตาย ก็ต้อนสัตว์เข้าคอก สังขารต้อนสังขารเข้าคอก ทำฝ่ายสังขาร ต้อนทำฝ่ายสังขารเข้าคอก คอกอะไรคอกอนิจจัง คอกอะไรคอกทุกขัง คอกอะไรคอกอนัตตา คอกอะไรคอกคอกดินคอกน้ำคอกไฟคอกลม ดินน้ำไฟลมล้วนๆก็เป็นสังขารล้วนๆดินน้ำไฟลม ที่มีผู้ยึดถือเอาเป็นเจ้าของ ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวาง กำไม่วางจับไม่วางผูกไม่วาง เรื่องฝ่ายของกิเลส ของสัตว์ทั้งหลาย ผู้มาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวในโลกดิน มามาท่องเที่ยวในโลกน้ำ มาท่องเที่ยวในโลกไฟ มาท่องเที่ยวในโลกกลม มาท่องเที่ยว ในปัญหาของตน มาท่องเที่ยวในความหลงของตน มาท่องเที่ยวในความเคยชินของตน ไม่รู้หนทางที่จะออก เพราะว่าถือว่าพออยู่พอกินพอไปพอมา พอใช้พอสอย เลยกลายเป็นคุ้นเชื่อง คุ้นเชื่องไปในกองทุกข์ คุ้นเชื่องมีอยู่สองคุ้นเชื่อง คุ้นเชื่องหาทางออกจากกองทุกข์ คุ้นเชื่องจนลืมตัวไม่ต้องการออก แล้ววันนั้นวันนี้ไป แล้วปีนั้นปีนี้ไป ศีล ศีลาแปลว่าศีล ตั้งมั่นอยู่ในความประพฤติ ของกายวาจา สมาธิแปลว่าตั้งมั่น อยู่ในเป้าที่เพ่งไว้ ปัญญาแปลว่ารอบรู้ทั้งศีลด้วย ทั้งสมาธิด้วยทั้งปัญญาด้วย ทั้งทั้งสังขารใดๆด้วย ทั้งสิ่งที่ไม่ใช่สังขารด้วย ทั้งสิ่งที่มี วิญญาณครองสิงด้วย ทั้งสิ่งที่ไม่มีวิญญาณครองสิงด้วย มีคุณขนาดไหนมีโทษขนาดไหน เป็นหน้าที่ของสติปัญญาจะรู้อีก ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ใครๆก็รู้ตามสัญญาทุกคน แต่ว่ารู้เพื่อเบื่อเพื่อหน่ายเพื่อคลาย เพื่อหลุดเพื่อพ้น มันเป็นรู้อีกชนิดหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่รู้ตามสัญญา รู้ตามความเป็นจริงจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญา เพราะนึกคิดพิจารณาเหตุผล โลกทั้งหลายก็แย่งดินกัน โลกทั้งหลายก็แย่งน้ำกัน โลกทั้งหลายก็แย่งไฟกัน โลกทั้งหลายก็แย่งลมกัน ผู้ที่มีวิญญาณของสิงผู้ที่มีกิเลสหนา แต่บรรดาท่านผู้ บอกไปแล้ว ก็ไม่นับเข้าในจำพวกนี้ แย่งขี้กันแย่งเยี่ยวกัน เพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุที่ยังหลงขี้หลงเยี่ยว ผมเส้นเดียวถ้าไปหลงผมก็หลงหมดหลงหมด ถ้ารู้ตามเป็นจริงของผมก็รู้ตามเป็นจริงหมด ขนก็เหมือนกัน เล็บก็เหมือนกัน ฟันก็เหมือนกัน หนังก็เหมือนกัน เนื้อก็เหมือนกัน กระดูกก็เหมือนกัน เยื่อในกระดูกก็เหมือนกัน ม้ามก็เหมือนกัน ตับก็เหมือนกัน ปอดก็เหมือนกันถ้าไม่หลงอันหนึ่งก็ไม่หลง ถ้าสำคัญว่าอันหนึ่งสวยอันหนึ่งก็ต้องสวยหมด ถ้าสำคัญว่าอันหนึ่งปฏิกูลอันหนึ่งก็ต้อง สิ่งทั้งหลายก็ปฏิกูลหมด ถ้าสำคัญว่าเป็นของเที่ยงสิ่งทั้งหลายก็เป็น ตีความหมายว่าเที่ยงหมด ถ้าสำคัญว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ยังกินสีสมุทัยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดับสูญไปเป็นธรรมดา ในฝ่ายอนิจจัง ถ้ารู้อันหนึ่งก็รู้ไปหมด สิ่งที่มีวิญญาณของสิ่งและไม่ของสิ่งก็เหมือนกันที่สังขารปรุงแต่งแสร้งสรรขึ้น พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี แย่งกันไป ทางหลุดทางพ้น ส่งเสริมกันไปในทางหลุดทางพ้น พวกสัตว์ทั้งหลาย พวกที่เป็นโลกี ส่งเสริมกันไปในทางโลก ส่งเสริมกันไปในทางกิเลส ส่งเสริมกันไปในทางหลง เรื่องขับสีตีเป่าตลอดถึงมหรสพต่างๆ เรียกว่าส่งเสริมไปทางหลง ศีลห้าศีลแปด ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตลอดถึงคณิกะสมาธิ หรืออุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ ตลอดถึงเหตุถึงปัญญา คือปัญญาชั้นต่ำที่พิจารณาทุกขังอนิจจังอนัตตา มัชฌิมปัญญา ปัญญาที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชัดแล้ว อุปริมปัญญาปัญญาที่ถอน ความหลงของตนคืนหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้ ส่งเสริมยุยงไปในทางหลุดทางพ้น ไม่เหมือน โลกิยะ โลกิยะส่งเสริมกันไปในทาง หลงพอกพูนหลง เพราะทะเยอทะยานในทางวัตถุนิยม เป็นเจ้าหัวใจ โลกุตระ พวกพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ไม่ใช่วัตถุนิยมหรอกหรือ ไม่อาศัยหรอกหรือก็อาศัยอยู่ แต่ว่าไม่ลืมตน จนเหลิงเจิ้ง เหมือนพวกโลกิยะ อรหันต์ไม่มีละ ลาภในทางพระพุทธศาสนา พระโสดาบันเป็นโลกุตระลาภ เป็นโลกุตระยศ เป็นโลกุตระสรรเสริญ เป็นโลกุตระสุขคือสุขทางใจ สุขรู้จักหนทาง สุขละกิเลสได้เป็นตนตอน พ้นจากความหลงไปเป็นตนตอน แต่สกทาคามีอนาคามีก็เหมือนกัน ต่ำกว่านั้นลงมา โลกิยะลาภ โลกิยะยศ สุขอิงอามิตร ไม่ใช่สุขอิงเนคขมะ พระโสดาบันเป็นสุขอิงเนคขมะ สกทาคามีอนาคามีอรหันต์ก็เหมือนกัน ไปเป็นลำดับ สุขของพวกโลกี พระบรมศาสดาบัญญัติ เล็กน้อย แต่ไม่บัญญัติยั่งยืน สุขของคฤหัสถ์ มีอยู่สี่อย่างสุขเกิดแต่ความมีทรัพย์ สุขเกิดแต่จ่ายทรัพย์บริโภค ไม่ฝืดเคืองไม่ฟูมฟาย สุข แต่ความไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน สุขเพราะทำการงานที่ปราศจากโทษ มีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นต้น ที่เรียกว่าสัมมา กัมมันโต แต่ก็ขาดขาดวิ่นวิ่น เพราะไม่ใช่โลกุตระ สุขในโลกี เกิดดับเป็น ลาภในโลกุตระไม่ได้เกิดดับเป็น ลาภพระโสดาบันลาภสกทาคามีลาภอนาคามีลาภพระอรหันต์ ยศก็เหมือนกันสรรเสริญก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีคนใดสรรเสริญในโลกพระธรรมก็สรรเสริญให้ เพราะทำดีได้ดี ผลของการได้ดีเรียกว่าสรรเสริญ คำว่าลาภก็แบ่งออกเป็นสอง ลาภที่เป็นฝ่ายวัตถุไม่สำคัญ ลาภด้านจิตด้านใจที่เห็นธรรมที่ประพฤติธรรม ที่ไม่สงสัยในธรรม อันนั้นเป็นลาภที่ไม่เสื่อม ยศก็เหมือนกัน ทำไมถึงว่ายศ ก็เพราะจิตใจสูงขึ้นจากระดับเดิมเรียกว่ายศ ไปตะพึดตะพือ พระโสดาบันจิตใจสูงจากระดับเดิม ไปเป็นลำดับ เรียกว่ายศ ใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่มีอยู่ในตัวอย่างลึกๆใครจะ เคารพนับถือหรือไม่เคารพนับถือก็ตามก็เรียกว่ามียศ ก็เรียกว่ามีลาภ ใครจะสรรเสริญหรือไม่สรรเสริญก็ตาม ถ้าทำหากสรรเสริญเอง ผลของการที่เป็นโลกุตระสรรเสริญเอง จิตใจถ้าไม่สนใจในธรรมะ ก็ไม่มีความหมายอะไรในเรื่องของจิตใจและจิตใจก็ไม่มีหนทางที่จะสูงขึ้น ร่างกายนับวันแก่เจ็บตาย จิตใจก็ต้องนับวันสูงขึ้น จากความหลงของตน นับวันสิ้นความสงสัย ในโลกทั้งปวง นับวันแตกฉานในอรรถในธรรมเฉพาะส่วนตัวการพิจารณาธรรมไม่ถือว่าเป็นของยาก และไม่ถือว่าเป็นของหนัก ถือว่าเป็นงานสำคัญ ของชีวิต ของผู้ถือพระพุทธศาสนาเพื่อหวังหลุดหวังพ้นในวัฏสงสาร วิชาพระพุทธศาสนาไม่ใช่วิชาแก้โลก วิชาพิจารณาตามเป็นจริงของโลก แต่ก็เป็นวิชาแก้โลก เพราะจิตใจเราเป็นโลก มาก จะแก้จิตแก้ใจให้เป็นธรรม ให้เป็นโลกุตระธรรม โลกียธรรมนั้น ใครไปสอบมันก็ไม่ตก เพราะแตกฉานกันมาแล้ว พวกที่ทำนาก็แตกฉานในทางนา ผู้ที่ทำสวนก็แตกฉานในทางสวน ผู้ขายของก็แตกฉานในขายของ ผู้ทำ รถยนต์กลไกเป็นก็แตกฉานในรถยนต์กลไก ผู้วิทยาศาสตร์ก็แตกฉานในวิทยาศาสตร์ พวกปริญญาก็แตกฉานในปริญญา แต่ปริญญาในทางพระพุทธศาสนา ญาตปริญญากำหนดรู้ด้วยการรู้ ญาตปริญญากำหนดรู้ด้วยการรู้ รู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ความวิโยคพัดพรากเป็นทุกข์ ตีรณะปริญญากำหนดด้วยการพิจารณา เมื่อพิจารณายิ่งยิ่งปหานปริญญา ก็เว้นในสิ่งที่ควรเว้น ปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัติ แต่ปริญญาสามในทางพุทธศาสนา ถ้าจะเข้าในอริยสัจสี่ ปหานปริญญากำหนดด้วยการละเสีย หมายถึง พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ญาตปริญญากำหนดรู้รู้ด้วยการรู้ก็เหมือนกัน หมายถึงพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ แต่หมายไปเป็นชั้นๆ แต่พระอรหันต์จบปริญญาทั้งสาม ญาตปริญญาก็จบอยู่ ตีรณปริญญาก็จบ ปหานปริญญาก็จบ พระโสดาบันทั้งเรียนด้วยทั้งปฏิบัติด้วย สกทาคามีอนาคามีก็เหมือนกันแต่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ตามชั้นของปัญญาที่เห็น ที่รู้ที่ปฏิบัติ ปริญญาในทางโลกนี่ ปริญญาโทปริญญา ตรีปริญญาโทปริญญาเอก แต่ถ้าหากว่าผู้มีปัญญา ก็พาให้ห้ามหันกิเลสได้เหมือนกัน ในโลกไม่มีที่พึ่ง พุทธธรรมสงฆ์ไม่ใช่โลก เป็นโลกุตตรคุณ เป็นมหาอนันตคุณ เราขอถึงซึ่งพุทธธรรมสงฆ์ใครก็ว่าเหมือนกัน แต่ความแยบคายผิดกันอีก แต่ละรายของบุคคล ความเห็นชัด ความศรัทธาชัด ศรัทธาไม่ถอยหลัง หรือศรัทธาถอยหลัง หรือศรัทธา ทำเพื่อ กันตัว เห็นชาวโลกเขาทำก็ทำ เห็นชาวโลกเขาถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็ถึง แต่ไม่แยบคายในตน ก็เป็นตามกรรมและผลของกรรม ของแต่ละรายบุคคล จะตีเสมอภาคกันก็ไม่ได้อีก เพราะอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่ ศรัทธาเป็นใหญ่ในความเชื่อในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ วิริยะเป็นใหญ่ในความเพียรในทางที่ชอบ เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรภาวนาให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม ความเพียรในทางพุทธศาสนา เพราะเป็นใหญ่ในความเพียรเรียกว่าอินทรีย์ วิริยินทรีย์สตินทรีย์ เป็นใหญ่ในเครื่องระลึกได้ หรือมีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเขาเรียกว่าสตินทรีย์ หรือมีสติ ยืนเดินนั่งนอนกลับไปกลับมาเขาเรียกว่าสตินทรีย์ สมาธินทรีย์ เป็นใหญ่ในการยึดหน่วงอารมณ์อันเดียว ไว้ ในกรรมฐาน ที่ตน ตั้งสัจจะอธิษฐานเพ่งอยู่ ชานังเรียกว่าเพ่งอยู่ สมาธิแปลว่าตั้งมั่นอยู่ ที่นี่ปัญญินทรีย์เป็นใหญ่ในทางปัญญา รอบรู้ทั้งเบื้องต้นด้วยทั้งสัทธินวิริยินสตินสมาธินด้วยปัญญิน รอบรู้ทั้งศรัทธาความเชื่อรอบรู้ทั้งวิริยะความเพียร รอบรู้ทั้ง สติ รอบรู้ทั้งสมาธิ รอบรู้ทั้งปัญญา เป็นอเนกปริยาย รอบสุรอบรู้ในไตรสังขาร รอบรู้ในสิ่งที่ไม่ใช่สังขาร สิ่งที่เป็นใหญ่ในจิตของตน เพราะความเชื่อความเพียร สติ สมาธิ ปัญญา ท่านเรียกว่าพละคือทำเป็นกำลังห้าอย่าง ศรัทธาความเชื่อวิริยะความเพียร สติความระลึกได้สมาธิความตั้งใจมั่น ปัญญาความรับรู้ อินทรีย์ห้าก็เรียกเพราะเป็นใหญ่ในจิตของตน พูดหรือไม่พูดเทศหรือไม่เทศ มันก็ไม่อดแต่ธรรมะ ถ้าจะว่าธรรมะก็เป็นก้อนธรรมะหมด ที่หนังหุ้มอยู่ ถ้าจะว่าเป็นโลกก็เป็นโลกหมด ถ้าพิจารณาในหนังหุ้มอยู่โดยรอบส่งเสริมกิเลสก็เป็นโลกไปหมด เป็นเครื่องถ่ายถอนหรือเป็นเครื่องบรรเทา กิเลส ก็กลายเป็นธรรมะ เป็นกายเป็นมรรค กลายเป็นโอปนยิโกน้อมสู่ถูก ถ้าน้อมไปในทางโลก น้อมไปทางเพลินทางสวยทางงาม ทางจีรังยั่งยืนก็กลายเป็นโลก กลายเป็นอาหารของกิเลส ถ้าน้อมตามเป็นจริงมา ในสกลกาย เป็นของเปื่อยเน่า เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อยู่ใต้อำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เรียกว่าป้อนอาหารของ หนทางเพื่อจะพ้นทุกข์ ส่งเสริม ไปในทางที่ถูก ถ้านอกไปทางผิดก็ส่งเสริมไปในทางผิด กรรมฐานอันเดียว น้อมไปคนละทาง คนหนึ่งน้อมเป็นเครื่องออกคนหนึ่งน้อมเป็นเครื่องติดติดอยู่ คำสอนแต่ละบทละบาทก็น้อมผิดกัน คนหนึ่งน้อมไปอย่างหนึ่งคนหนึ่งน้อมไปอย่างหนึ่ง เพราะอำนาจของกิเลสและความหลงไม่ ไม่อยู่ระดับเดียวกัน อำนาจกรรมและผลของกรรมไม่อยู่ในระดับเดียวกัน